สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปากน้ำปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมกันครับว่าในตลาดมีของกินอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดเช้านะครับ เป็นตลาดโต้รุ่งของอำเภอปราณบุรีนะฮะ เช้าๆอย่างนี้ก็จะมีรถสัญจรไปมานะครับ ผู้คนมาใช้จ่ายกัน มันคืออะไรครับพี่งบ
เป็นเป็นห่อหมกย่างค่ะพี่
มันมันเป็นเนื้ออะไรครับพี่
เป็นเนื้อปลา
เนื้อปลา
ใช่
ปลาอะไรครับ
ปลาเข็มค่ะพี่
ปลาเข็ม
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายๆปลากระทงอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
มันเป็นปลาตัวยาวๆคือเป็นเหมือนคล้ายๆปลาอินทรีแต่มันยาวมันยาวค่ะพี่ปลาเข็ม
อ๋อ เอาสัก สักห้าห่อก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับเป็นถนนเลียบชายหาดปราณบุรีนะครับ ปราณบุรีมีที่เที่ยวหลายที่นะครับ แต่ที่เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปก็จะเป็นต้นตาลสามต้นนะครับ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของอำเภอปราณบุรีเลยครับก็มาถึงแล้วนะครับ ตาลสามต้นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของอำเภอปราณบุรีครับลุงครับอันนี้ลากอวนเหรอครับเนี่ย
ฮะ
ลากอวนเหรอครับ
อืม
ได้ปลาไหม
ใช่มันมีตัว
อ่ะแล้วแถวแถวใกล้ๆตลิ่งใกล้ๆหาดนี่มันจะมีปลาไหมฮะ
มีนี่
มีปลาอะไรฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ปลาเนี่ยใส่ถุง มีทุกอย่างของมันละมีปลาแล้วมันก็วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาข้างในอ่ะ
อ๋อ ส่วนมากได้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับแถวนี้
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กละ
มีหมดใช่ไหมฮะ
พูดไม่ถูก
<laughs> อ๋อต้องต้องต้องมาช่วงสายใช่ไหมฮะ
ของ ของในน้ำมันง่ายมันพูดยาก
อ๋อ
เราดูไม่ออกอะไรติดก็หมดละ
แล้วนี่ลุงออกมาแต่เช้าไหมครับเนี่ย
แต่เช้า มาออกกำลัง
นะ ถือว่าได้ออกกำลังนะครับ ก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับทริปเล็กๆอำเภอปราณบุรีครับ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ